สวัสดีค่ะ สเปียกรบเคลียร์เนอะวันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ มาสวัสดีตอนเช้าจ้า ภาษาไทย สวัสดีตอนเช้า ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์สเปียตามปลือนะจ้า วันนี้น้องปีนะคะ เอาชุดนอนมาออกแบบเป็นชุดรำนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวน้องปีจะพามาออกแบบนะคะ นี่นะคะ จับขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาเป็นกระโปรงครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ แล้วก็ปัดๆหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เอามาพับนะคะ ถึงจะเป็นกระโปรงรำได้นะคะ ชุดนอนนี้ทำเป็นกระโปรงรำได้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องปีจะรำเพลงของพี่ดากี้นะคะ ทุกคนค่ะ พอคุณแม่น้องปีนะคะ ชอบมากๆเลย เป็นผู้ติดตามอีกหนึ่งคนของน้องปีนะคะ บอกกับน้องปีว่าชอบน้องปีรำมากๆ แล้วพี่คนที่เก้าก็บอกว่าแม่แต่ละวันนะคะ ดูแต่น้องปีรำนี่เลยค่ะ น้องปีก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวหนูจะจัดเพลงนี้ให้นะแม่ เพลงของพี่ดากี้นะคะ เพลงเขมรสุรินทร์นะคะ ขอเดินสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมารำให้ดูเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สาวเขมรสุรินทร์นี้จะรำให้แม่ดูนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาดูน้องปีรำเลยค่ะ ยังไม่ไปนะคะ
เอ้ย อีสานตอนเหนือไม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดน ดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน เออ มีอะไรสมัครสมานตึกใต้อีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณาดากี้จะร้องเป็นเพลงพอสังเขปแก้มเปล่งสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแมนแดนทำปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลังนารายเออ ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาตัวภูมิเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแก่หินสวยสมขอชมช่างศิลปินวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ควันแต่ละปีเขามีงานบ้านฉันเขาจัดใหญ่โต ช้างเตะบอลชักขยับแฮมเต้นระบำบำกันมีช้างวิ่งเก็บของกลองช้างแบบ